สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 25 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสแล้วก็โชคลาภมาดูกันได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย เพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ โอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิด มีโอกาสมีแนวโน้มอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรัก หรือว่าอุปสรรคและแนวทางการแก้ไขเป็นอย่างไรรวมทั้งเรื่องของโชคลาภมีอย่างไรบ้างมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรัก อุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้การเงินที่รอ ท่านมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับได้รับเงินนะครับจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยหรือไม่ก็มีเหตุจำเป็นต้อง เร่งรีบในการเดินทางเพื่อสะสางปัญหาต่างๆนะครับ และที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้ง รายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นอัศวิน ดาบนะครับอัศวินดาบคือความเร่งด่วนชีวิตมีความเคลื่อนไหว อาจจะมีการเดินทางเพราะการแก้ไขปัญหาหรือว่าต้องมีเหตุจำเป็นเข้ามาด้วยนะครับบางคนก็เปลี่ยนงานบางคนย้ายที่ทำงานบางคนมีภาระหน้าที่ที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับก็จะทำให้ชีวิตมีความเคลื่อนไหวค่อนข้างจะมากและก็รวดเร็วเป็นพิเศษนะครับต้องอาศัยความอดทนความมุ่งมั่นความเข้มแข็งในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่ ต้องทำนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ 2นะครับเป็น5ไม้เท้านะครับในขณะที่มีความเร่งรีบนะครับท่านอาจจะมีเรื่องที่จะต้องระมัดระวังหรือว่ามีเรื่องต้องแก้ไขเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเป็นเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเกี่ยวกับการทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาการตกลงนะครับไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรนะครับท่านอาจจะเป็นผู้บริหารที่ต้องดูแลลูกน้องพนักงานซึ่งมีเรื่องของความขัดแย้งอยู่ด้วยนะครับรวมทั้งการเจรจาธุรกิจต่างๆการทำงานร่วมกับคนอื่นต้องระวังปัญหาในส่วนนี้นะครับอาจจะเกิดความขัดแย้งหรือความไม่พอใจกันได้ง่ายนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับเป็น อัศวินเหรียญนะครับการเงินที่รอนะครับบางคนรอเงินมานานพอสมควรนะครับอาจจะมีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งที่ต้องการที่ได้มาแล้วจะทำให้สถานะการเงินของเราดีขึ้นมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับเงินเข้ารับเงินก้อนหรือว่ามีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น7เหรียญนะครับ การเงินนะครับมีโอกาสดีนะครับได้รับเงินนะครับมีจะเรียกว่าโชคลาภก็ไม่ผิดนะครับคือมีเงินเข้าแต่ว่าสิ่งที่ตามมาคือการจัดการบริหารการวางแผนเกี่ยวกับการเงินนั้นสำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะครับจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับการวางแผนจัดการนะครับบางคนได้เงินมาจำนวนมากๆแต่ใช้จ่ายโดยขาดความระมัดระวังไม่มีความรอบคอบก็จะเป็นปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้น ชาววันอาทิตย์นะครับมีเงินรับโชคลาภหรือว่ามีเงินเข้ามาแต่ต้องบริหารดีๆนะครับ สรุปดวงชาววันอาทิตย์นะครับดวงของการงานเริ่มมีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องต้องสะสางมีความเร่งรีบในการติดต่อการแก้ไขปัญหาต่างๆมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าทำงานประจำหรือว่าทำงานส่วนตัวนะครับชีวิตจะเริ่มมีความเคลื่อนไหวขึ้นมาในช่วงนี้นะครับต้องหนักแน่นอดทนมีเหตุมีผลนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทต้องสะสางต้องดูแลต้องระวังอยู่ด้วยนะครับการเงินที่รอมีโอกาสจะได้รับเงินนะครับความรักที่รอยังไม่สมหวังนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับความรักด้วยนะครับส่วนโอกาสทางด้านของการเงินมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องการได้รับเงินมีโชคลาภแต่ว่าผลต่อจากนั้นไปสำคัญ ท่านจะจัดการบริหารวางแผนอย่างไรเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับก็จะมีความสำคัญไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆค่าใช้จ่ายก็เยอะรายรับเข้ามาจัดการให้เป็นระบบดีกว่านะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันจันทร์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้รับเงินเยอะนะครับ มากด้วยนะครับมีเงินก้อนมีทรัพย์สินมีรายได้มีความมั่นคง มีการงานที่โดดเด่นเข้ามาด้วยนะครับอาจจะมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานแต่ว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ รุ่งเรืองมีอนาคตสดใสแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังมีภาระพันธะบางเรื่องบางอย่างมีความรับผิดชอบ และก็มีเรื่องที่ต้องระวังอยู่ด้วย รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากส่วนที่เป็นปัญหากันก่อนนะครับเป็น8ดาบ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าภาระบางอย่างหน้าที่บางอย่าง ยังกดดันนะครับมีความกดดันมีความอึดอัดมีความรู้สึกว่าไม่ดีในสิ่งที่กำลังเป็นอยู่นะครับอยากจะแก้ไขอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะสลัดให้พ้น แต่ว่ายังต้องทำต่อไปนะครับรับผิดชอบต่อไปในส่วนนี้นะครับและอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยสุขภาพไม่ดีหรือว่ามีเรื่องหนักอกหนักใจเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับในเรื่องของการงานและที่นี่นะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับการงานสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ มีโอกาสดีขึ้นนะครับมีงานมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานมีอนาคตสดใสรออยู่นะครับบางคนก็ได้งานใหม่บางคนย้ายงานบางคนเปลี่ยนแปลงที่ทำงานบางคนเดินทางนะครับเพื่อสร้างอนาคตตัวเองก็อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตแล้วจะดีขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นดวงของจักรพรรดินีนะครับความสมบูรณ์ยังมีนะครับความมั่นคงความร่ำรวยนะครับสุภาพสตรีชาววันจันทร์เด่นในเรื่องของทรัพย์สินรายได้เด่นในเรื่องของความรักนะครับ โอกาสที่จะรับเงินจำนวนมากๆร่ำรวยนะครับก็เปิดกว้างขึ้นมานะครับคิดเงินได้เงินนะครับวันนี้และความรักก็ยังสมบูรณ์แบบดีมากนะครับสำหรับสุภาพบุรุษไม่เป็นไรนะครับมีโอกาสที่จะมีเขาเรียกว่ามีคนรักมีคู่ครองมีความมั่นคงมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกันครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภ สำหรับชาววันจันทร์นะครับเป็นราชาไม้เท้านะครับนี่เป็นศูนย์รวม นะครับศูนย์รวมของความสำเร็จนะครับมีโอกาสดีโชคลาภก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับงานเด่นความมั่นคงดีเยี่ยมนะครับทรัพย์สินรายได้เกิดขึ้นมาได้รับในช่วงนี้นะครับรักษาระดับของความมั่งคั่งมั่นคงได้ดีมากนะครับ สรุปดวงชาววันจันทร์นะครับวันนี้แม้ว่า มีปัญหานะครับมีเรื่องของความอึดอัดรำคาญใจภาระหน้าที่บางอย่างหรือไม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าโอกาสด้านอื่นๆเด่น นะครับการงานก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงขึ้น ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์หรือว่าการเริ่มต้นงานใหม่การเปลี่ยนแปลงงานก็เป็นไปเพื่ออนาคต จะมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะครับรักษาระดับการงานได้ดีเยี่ยมวันนี้การเงินดีมากนะครับรับทรัพย์จำนวนไม่น้อยนะครับมั่นคงร่ำรวยเงินเข้ารัวๆเลยนะครับวันนี้รับทรัพย์หลายทาง ความรักดีเยี่ยมสำหรับสุภาพสตรีชาววันจันทร์ก็จะเด่นทั้งเรื่องของการเงินได้เด่นเรื่องความรักด้วยนะครับโชคลาภโอกาสตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันอังคารพี่น้องที่เกิดในวันอังคารดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรัก อุปสรรคแนวโน้มทิศทางการแก้ไขโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้นะครับ การเริ่มต้น ในส่วนที่การสื่อสารการพบปะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่สำหรับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เจอมาก่อนหน้านี้ท่านจะคลี่คลายและก็ก้าวไปสู่จุดของความสำเร็จได้นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น2ถ้วยนะครับ2ถ้วยคือบรรยากาศของความเข้าใจซึ่งกันและกันการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการค้าขายการทำธุรกิจต่างๆเริ่มต้นได้ดีนะครับก็จะเป็นการเชื่อมโยงไปถึงจุดหนึ่งได้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงิน หรือว่าเรื่องความรักก็สามารถพัฒนาให้มีความมั่นคงต่อไปได้นะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นความรักนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเด็กถือดาบนะครับมีเรื่องของลูกน้องลูกหลาน ต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีเรื่องต้อง ช่วยเหลือต้องแก้ไขบรรเทาความเดือดร้อนต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3เป็น6ดาบนะครับ6ดาบคือโอกาส สำหรับชาววันอังคารนะครับท่านมีโอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นนะครับงานที่เคยมีปัญหามีอุปสรรควันนี้ก็จะสามารถจัดการได้คลี่คลายได้นะครับแล้วท่านก็จะเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นมีความสำเร็จรออยู่นะครับ เรื่องของการเงินก็จะแก้ไขปัญหาของการเงินผ่านพ้นปัญหาได้แล้วก็เริ่มต้นมีรายรับมีรายได้มีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้บรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เริ่มต้นสร้างรายได้ให้มีอนาคตสดใสขึ้นมานะครับความรักก็เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสแก้ไขปัญหาต่างๆความไม่เข้าใจความขัดแย้งก็คลี่คลายได้นะครับหรือไม่คนที่รอความรักอยู่นะครับก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็น7ไม้เท้านะครับ การงานก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำคัญด้วยนะครับงานที่ท่านกำลัง อยู่ในช่วงเวลาของการแข่งขันการคัดเลือกการทดสอบสัมภาษณ์หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็มีโอกาสได้งานนะครับผ่านอุปสรรคแล้วก็เดินหน้าต่อไปก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางชีวิตที่สำคัญเหมือนกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้การงานดีขึ้นนะครับมีการผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นอุปสรรคได้การทดสอบการคัดเลือกการแข่งขันการสัมภาษณ์งานสมัครงานไว้มีโอกาสได้รับผลสำเร็จนะครับหรือว่าการแข่งขันด้านอื่นๆก็จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับการเงินก็เริ่มดีขึ้นคลี่คลายปัญหาของการเงินได้นะครับเริ่มมีเงินเข้ามานะครับแก้ไขปัญหาได้สบายๆด้วยวันนี้นะครับแล้วความรักก็เริ่มต้นได้ดีนะครับสำหรับคนที่รอความรักก็จะสมหวังปัญหาการดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารยังมีอาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วนเข้ามานะครับส่วนโชคลาภโอกาสมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นของเรื่องการงานนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาครับเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีเรื่องให้ต้องระวังนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักคือเป็นเรื่องที่อาจจะมีตัวแปรมีคนเข้ามาแทรกแซงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับแนวโน้มทิศทางอนาคต จะเป็นอย่างไรมาดูรายละเอียดกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น 7 ดาบนะครับ7ดาบคือปัญหาที่มาจากคนนะครับวันนี้ต้องรอบคอบต้องระวัง อาจจะมีใครบางคนมาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านในเรื่องของการงานเรื่องของความขัดแย้งเรื่องของอะไร ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับต้องรอบคอบนิดหนึ่งในการสื่อสารการพบปะกับผู้คนในวันนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น Devil นะครับ Devil ก็เป็นเรื่องที่จะต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับวันนี้งานเยอะขึ้นแต่ว่าอาจจะมีบางงานมาพร้อมกับปัญหานะครับก็ต้องรอบคอบในการรับงานในการทำสัญญาในข้อตกลงเกี่ยวกับการงานต่างๆขอให้ตรวจสอบดูดีๆด้วยนะครับการเงินก็มีโอกาสที่จะรับเงินมาหลายทางด้วย แต่ว่าก็จะมีปัญหาบางอย่างตามมานะครับเป็นต้นว่าเสียรู้คนอื่นผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้ทำให้เราเสียทรัพย์ต้องระวังนะครับ เรื่องของความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงความรักด้วยหรือไม่ก็มีการปกปิดข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับความรักไม่ชัดเจนคลุมเครือผิดเพี้ยนบางอย่างอยู่ด้วยนะครับก็ต้องรอบคอบระวังสำหรับคนที่กำลังคิดจะมีความรักนะครับ ส่วนสุขภาพวันนี้ยังต้องดูแลกันนะครับแต่คนที่มีหน้าที่ดูแลสุขภาพคนอื่นงานเยอะนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลนะครับหรือไม่คนที่ดูแลเกี่ยวกับความเดือดร้อนคนอื่นนะครับพิทักษ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ก็งานเยอะขึ้นเป็นพิเศษนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็นแฮงแมนนะครับแฮงแมนก็คือเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงในวงจรชีวิตค่อนข้างจะมาก บางเรื่องเราไม่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับบางคนย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานบางคนมีเหตุจำเป็นต้องเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นชาววันพุธวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยคำว่ารอบคอบระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นเดอะฟูลนะครับยังมีบรรยากาศดีๆอยู่นะครับเป็นต้นว่าการเดินทางการพักผ่อนงานเสริมงานอิสระนะครับก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับและก็มีรายรับรายได้เข้ามาตลอดนะครับเพียงแต่ว่าจัดการบริหารต่างๆด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับโอกาสยังมีนะครับ สรุปดวงชาววันพุธนะครับวันนี้ดวงคนอาจจะมีปัญหานะครับคือปัญหามันมาหลายๆทางหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของงานเรื่องของการเงินเรื่องความรักคืออาจจะมีทั้งจุดที่ดีและจุดที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตทำงานด้วยความรอบคอบระวังนะครับดูแลการเงินด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับสุขภาพก็ยังต้องดูแลความรักยังไม่ลงตัวนะครับส่วนโอกาส วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่องในชีวิตนะครับบางคนก็เปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่มันดีขึ้นอย่างมากเป็นพิเศษด้วยแต่บางคนก็อาจจะเจอปัญหาที่สะสมกันมาหรือว่าเจออุปสรรคเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นรอบคอบระมัดระวังโอกาสยังมีนะครับคือได้เงินดูแลบริหารการเงินด้วยความรอบคอบระมัดระวังมีงานใหม่ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการรับงานด้วยนะครับมีการพักผ่อนมีกิจกรรมเสริมเข้ามาอยู่ในช่วงเวลาของความ ผ่อนคลายนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน พุธครับ ต่อมาครับเป็นดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้อาจจะมีปัญหานะครับปัญหาความเครียดเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างนะครับที่ยังต้องดูแลเป็นพิเศษแล้วก็เรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทอาจจะมีปัญหาด้วยนะครับแต่ส่วนที่ดีคือการที่ท่านจะสามารถแก้ไขปัญหาจากอดีตแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับจะมีข่าวดีมีเรื่องราวที่ดีๆรออยู่นะครับโชคลาภโอกาสด้วย ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงเช้าวันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น3ดาบนี่เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหาอยู่นะครับความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องต้องดูแลเป็นพิเศษต้องสะสางต้องระมัดระวังอย่าใจร้อนในการแก้ไขปัญหานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นเรื่องที่ ว่าเรื่องปัญหาต่อนะครับเป็น9ดาบ9ดาบคือเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นหรือว่าที่อยู่รอบๆตัว ส่งผลกระทบต่อหน้าที่การงานด้วยต่อวงจรชีวิตด้วยหรือไม่มีเรื่องให้เครียดต้องสะสางต้องแก้ไขในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพตามมาด้วยนะครับไม่ว่าทางกายหรือสภาพจิตใจนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือแนวโน้มนะครับในการที่ท่านจะแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับแล้วก็ทำได้ เรื่องที่ไม่ดีปัญหาต่างๆคลี่คลายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานในอดีตที่ผ่านมาก็เจอปัญหาหลายๆอย่างแต่ว่าวันนี้สะสางได้เคลียร์แก้ไขได้นะครับงานเยอะขึ้นนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาแบบมากเป็นพิเศษด้วยและการเงินก็มีโอกาสได้รับเงินนะครับเงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสนะครับได้งานได้เงินคนรักกลับคืนมาด้วยนะครับวันนี้เป็นช่วงเวลาของการที่ท่านจะได้รับเรื่องราวดีๆนะครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็น Judgment ข่าวดีนะครับโชคลาภสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับได้รับโอกาสพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานทำสัญญาเจรจามีงานใหม่เข้ามาหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงงานได้งานที่ถูกใจนะครับอันนี้เป็นเรื่องของโชคลาภทางด้านการงานการเงินก็รับทรัพย์นะครับได้เงินเข้ามาด้วยและก็ความรักก็มีความสมหวังนะครับนี่เป็นเรื่องที่ดีๆข่าวดีมาถึงนะครับ สรุปดวงชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะวิวาทหรือไม่ก็เรื่องความเครียดความกังวลยังสะสมอยู่ต้องระวังต้องแก้ไขแล้วก็จะผ่านพ้นได้นะครับมีโอกาสใหม่ในการคลี่คลายปัญหางานดีขึ้นแก้ไขปัญหาของการงานได้นะครับแล้วก็งานมากขึ้นพิเศษด้วยมีงานจ็อบงานฟรีแลนซ์เข้ามาแบบมากด้วยนะครับการเงินก็รับทรัพย์มีโอกาสได้รับเงินแบบฟลุกๆแบบไม่รู้ตัวหรือว่าความรักก็ดีขึ้นคนรักกลับคืนมาปรับความเข้าใจกันได้ได้ข่าวคราวที่ดีเข้ามาด้วยและบรรยากาศดีๆก็จะตามมานะครับมีข่าวเกี่ยวกับการงานได้งานทำสัญญาเจรจามีเงินเข้ามานะครับรับรายได้เข้ามามั่นคงขึ้นคนรักกลับคืนมาเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นบรรยากาศของคนที่ได้รับสิ่งดีๆนะครับรับพรวิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบุญกุศลนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันศุกร์นะครับพี่น้องชาววันศุกร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้ชีวิตดีขึ้น มั่นคงขึ้นรุ่งเรืองขึ้นนะครับผ่านพ้นมรสุมได้สบายๆการงานโดดเด่นไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์ขยายโอกาสสร้างโอกาสใหม่ได้และมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น The Sun The Sun คือเส้นทางของความรุ่งเรืองนะครับคนที่ เจอปัญหาวันนี้ผ่านปัญหาผ่านวิกฤตแล้วก็เริ่มต้นได้รับโอกาสใหม่ๆการงานโดดเด่นมั่นคงขึ้นนะครับสดใสเหมือนฟ้าหลังฝนนั่นแหละผ่านมรสุมชีวิตจะดีขึ้นนะครับการงานก็จะเด่นขึ้นได้งานใหม่ไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์นะครับโอกาสการเงินก็จะตามมามีความมั่นคงมีความสมบูรณ์มีชื่อเสียงมีอะไรดีๆเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นราชินีดาบนะครับสุภาพสตรีชาววัน ศุกร์นะครับอาจจะมีเรื่องให้คิดมีปัญหาให้ตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของความรักนะครับต้องหนักแน่นนะครับจะเลือกจะทำอย่างไรวันนี้ขอให้มีเหตุมีผลนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น8ไม้เท้านะครับเรื่องของงานนะครับงานขยายโอกาสสร้างโอกาสใหม่ได้นะครับไม่ว่างานประจำทำอยู่แต่ก็ยังมีงานเสริมเข้ามาด้วยนะครับงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาก็จะเด่นขึ้นด้วยค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ้านที่ดินดีขึ้นนะครับเป็นนายหน้าเป็นตัวแทนต่างๆก็ทำได้ดีด้วยรวมทั้งโอกาสในการที่ท่านจะได้ปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยให้มีความสวยงามก็เป็นช่วงเวลาที่ดีๆด้วยเช่นเดียวกันหรือไม่ก็สร้างบ้านปลูกบ้านหรือไม่ก็ได้บ้านได้ที่ดินนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางแล้วก็โชคลาภสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือ ไม้เท้านะครับก็เป็นโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ดีเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งหน้าที่เด่นชัดขึ้นมีความภาคภูมิใจมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในการดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารนะครับก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกันให้ได้รับโอกาสดีๆต่อไปครับ สรุปดวงชาววันศุกร์ครับวันนี้การงานเด่นเป็นพิเศษนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับขยายงานสร้างโอกาสใหม่ๆงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาก็เด่นขึ้นนะครับจะมีชื่อเสียงมีความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะครับการเงินก็ดีมากรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับวันนี้ความรักนะครับสุภาพสตรีชาววันศุกร์อาจจะมีเรื่องต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความรักต้องรอบคอบต้องหนักแน่นต้องมั่นคงเลือกด้วยเหตุและผลนะครับอย่าเลือกด้วยอารมณ์นะครับวันนี้อารมณ์ร้อนกันนิดหนึ่งต้องใจเย็นๆลงนะครับส่วนแนวทางโอกาสวันนี้ก็มีส่วนที่ดีในการที่จะดูแลคนที่ท่านรักคนที่ ต้องดูแลเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวารนะครับสร้างสิ่งที่ดีๆร่วมกันอนาคตสดใสรออยู่บรรยากาศดีๆยังมีนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงชาววันเสาร์ พี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้จะมีบรรยากาศดีๆนะครับงานฉลองความสำเร็จการเริ่มต้นใหม่ การงานการเงินที่ดีนะครับแม้ว่าท่านจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพแต่ว่าก็ดีขึ้นนะครับจะฟื้นฟูสุขภาพได้ รายละเอียดต่างๆของดวงนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูส่วนที่เป็นปัญหากันก่อนนิดหนึ่งนะครับคือ4ดาบนะครับ4ดาบคือช่วงเวลาของการฟื้นฟูนะครับการเริ่มต้นใหม่สำหรับคนที่เจอปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไม่ดีมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้วันนี้ก็เริ่มมีโอกาสเพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งเร่งตัวเองจนเกินไปนะครับต้องอดทนต้องรอคอยดูจังหวะดีๆในการที่จะเริ่มต้นทำอะไรนะครับรวมทั้งการที่จะทำอะไรตามใจตัวเองนะครับท่านเพิ่งอยู่ในช่วงเวลาของการพักฟื้นเกี่ยวกับสุขภาพมานะครับก็ต้องอดทนนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ถ้วยนะครับสำหรับเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับก็จะดีขึ้นงานเด่นขึ้นนะครับงานใหม่งานเก่างานเดินหน้าต่อไปได้เริ่มต้นงานใหม่ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็การเงินก็เริ่มมีรายได้มีทรัพย์สินมีเงินทองนะครับก็จะมีโอกาสดีๆตามมาความรักก็เริ่มต้นได้ดีสำหรับคนที่รอคอยคนรักความรักก็จะสมหวังนะครับมีงานเลี้ยงมีงานฉลองมีการพบปะกับคนจำนวนมากด้วยในวันนี้ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือถ้วยนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับมีกิจกรรมมีความสนุกมีความเพลิดเพลินมีลูกหลานบริวารมีส่วนร่วมในกิจกรรมเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางหรือว่าโชคลาภสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น1ไม้เท้านะครับโอกาสดี ดีตั้งแต่มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับไม่ว่าเริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพเริ่มต้นมีรายได้มีรายรับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเริ่มต้นมีความรักก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับมีอนาคตสดใสรออยู่นะครับวันนี้สามารถเริ่มต้นได้ลงมือทำในสิ่งที่ท่านต้องการแล้วจะบรรลุเป้าหมายครับ สรุปดวงชาววันเสาร์นะครับวันนี้ดวงคนเริ่มต้นฟื้นฟูนะครับเริ่มต้นใหม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักนะครับจะมีบรรยากาศดีๆรออยู่พบปะกับผู้คนมีงานฉลองมีงานเลี้ยงมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตเริ่มมีคุณค่ามีความหมายนะครับมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับจะมีบรรยากาศของคำว่าเริ่มต้นใหม่ไม่สายมีโอกาสดีๆรออยู่นะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับหมอฮักพยากรณ์ดวงพี่น้องมาครบทุกวันนะครับทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภนะครับก็เป็นการบอกเล่าสู่การฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงร่ำรวยกันทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ